นี่พี่น้องง่ายๆ นี่ ตีนถีบเข้าไป สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะ มาพบกับสาวภูไทยายเตื่อยอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้นะคะเช้าๆพ้อกันนะคะเนาะวันนี้ยายเตื่อยจะไปกรีดยางแต่ว่าขอแจกเทคนิค วันนี้ยายเตื่อยจะไป ขายขี้ยางนะคะ หรือเศษยางก้อนถ้วยนะคะ ที่ลานประมูลนะคะ สหกรณ์ กลุ่มนะคะ หาดบ้านหาดลั่วนะพี่น้องเนาะ ก่อนสิไปพี่น้องยายเตื่อยก็สิมาแจกเทคนิคเรื่องของการกรีดยางพารานะคะเนาะเอาวิธีการกรีดยางพารานะคะสำหรับมือใหม่อีกแล้วนะคะ มือใหม่ยายเตื่อยไปเห็นหลายๆเจ้านะคะเนาะบางคนนะกรีดยางยังโค้งตัวบ่เป็นพี่น้องนะคะ ไม่รู้จะยืนยังไงนะพี่น้องนะยายเตื่อยก็จะมาสอนการยืนนะคะมื้อนี้บ่แม่นมาสอนดอกพี่น้องมาแชร์เทคนิคนะคะเนาะหรือประสบการณ์ หรือมาบอกวิธีการยืนให้ถูกต้องเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮายืนจังไดในเวลากรีดยางพารานะคะ เราจะมายืนตรงนี้ไม่ได้นะคะเฮาสิมายืนมองมัน น้ำยางลงบ่ได้พี่น้องนะคะเฮาสิมาเอี้ยวจังซี่พี่น้องเอี้ยวโยงซี่บ่ได้เด้อพี่น้อง หรือแม้กระทั่งเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะคะ การยืนต้องยืนให้ถูกวิธียืนถูกลักษณะการยืน ของหน้ายางนะคะ พี่น้องเฮาเปิดกรีดยางประมาณคืบหนึ่งนะคะสิมายืนจังซี่มาปักมีดจังซี่ มันเป็นวิธีที่บ่ถูกต้องนะพี่น้องหลายคนพี่น้องที่เฮ็ดนะคะเนาะแล้วก็บางคนก็มายืนอยู่หม่องนี้แล้วก็เฮ็ดอยู่แบบนี้พี่น้องการเอี้ยวนะคะ มันสิ เข่งขืนนะคะ มันสิแบบ ฝืนเกินไปนะพี่น้องเนาะเฮากรีดยางเฮาบ่ต้องฝืนเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องฝืนสำหรับการยืนกรีดนะคะ หรือแม้กระทั่งการปัก เดือยมีดเพื่อที่จะกรีดยางนะพี่น้องนะเฮาบ่ต้องฝืนถ้าฝืนปุ๊บนะคะ ผลเสียนะคะคือการ กรีดยางนะคะ เดือยเข้าแกนเนาะพี่น้องเนาะการยืนนะคะ วิธีที่ยืนที่ถูกต้องนะคะเฮามายืนตรงกลางเนาะพี่น้องถึงหน้ายาง เราดูลักษณะหน้ายางเรานะคะ หน้ายางเราเป็นแบบนี้เราก็มายืนอยู่ตรงกลาง ให้คิดตรงกลางนะคะ ตัวเราอยู่ตรงกลางพอดีนะคะ แล้วเอี้ยวตัวได้สะดวกนะคะ ไม่ว่าจะเอี้ยวไปข้างหน้าหรือเอี้ยวไปข้างหลังนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ยายเตื่อยก็สิมาบอกวิธีการ ยืนให้ถูกวิธีแล้วก็การปักมีดให้ถูกวิธีนะคะ ชักล่องมีดให้ถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะทำให้น้ำยางเราไหลนะพี่น้องเนาะเนี่ยพี่น้องเฮาก็มายืนตรงกลางนะคะ วิธีที่ถูกต้องคือยืนตรงกลางนะคะ แบ่ง นะคะ50-50นะคะ ระหว่างหน้ายางนะคะ มันสิเฮ็ดให้มีดเฮาไหล ลื่นนะคะ เวลาเฮากรีดเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยพี่น้องเห็นบ่แล้วก็เอี้ยวโค้งเนาะพี่น้องเนาะไม่ต้องฝืนนะคะ ตัวเราไม่ต้องฝืนกรีดยางให้สบายๆนะคะ วิธีจับมีดนะคะ เป็นวิธี ไม่มีวิธีที่ถูกต้องนะคะ ไม่มีวิธีที่ ผิดหรือถูกนะคะ การจับมีดกรีดยางพารานะคะเนาะมันไม่ตายตัวนะคะ มันจะไม่มีการตายตัวสำหรับการจับมีดยางพารานะคะ มันอยู่ที่ความถนัดของแต่ละบุคคลนะคะ เนี่ยพี่น้องปักมีดนะคะ นี่เห็นบ่เวลาที่เตือยืนนะคะ ตรงกลางนะคะ เขายืนตรงกลางแบบเนี้ยเขาก็จะปักมีดได้สะดวกพี่น้องนะคะ ขูดหน้ายางได้สะดวกนะคะ เนี่ยพี่น้องก้นเข้าไปเรื่อยๆนะตัวเราต้องโน้มไปตามนะคะ ไปตามต้นยางนะคะ เท้าเราก็ต้องไปเรื่อยๆนะคะ เท้าเรานะคะ ต้องไปตามเนี่ยพี่น้องนะคะ เนี่ย ง่ายๆเองพี่น้องนะคะ การจับมีดกรีดยางพาราบ่จำเป็นนะคะ มันบ่มีวิธีที่ตายตัวพี่น้องแค่เรายืนให้ถูกวิธีนะคะ ยืนกลางลำต้นนะคะ เวลาเราปักมีดเราก็เอี้ยวตัวมาอย่างนี้นะคะ เอี้ยวมาเรื่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้นะคะร่องยางของเรา ขี้ยางของเรานะคะ ขี้ไม้ของเรานะคะ เสมอต้นเสมอปลายนะคะ ไม่ใช่ว่าข้างหน้าข้างหลังรับได้ทั้งสองทางน้ำยางไหลได้ทั้งสองทางนะคะกรีดยางให้เหมาะสมนะคะ น้ำยางเราก็จะได้นะคะ 100% นะพี่น้องเนาะน้ำยางเขาจะได้ 100% ขี้ยางเขาก็จะได้หลายๆพี่น้องนะคะ การกรีดยางพาราบ่มีคำว่าถูกหรือผิดเนาะพี่น้องเนาะแค่เราทำความรู้จักกับการยืนกับการปักมีด กับเดือยมีดนะคะ การรับคมมีดให้ถูกต้องนะพี่น้องเนาะเฮาก็สิได้ผลผลิต ได้เต็มมักเต็มหน่วยเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ได้เจอกับผ้าทำความรู้จักเรื่องของการนะคะ เทคนิคการยืนเนาะการปักมีดเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องถือใจเขามาเบิ่งแล้วก็ถือใจหรือว่า มักในที่คลิปที่ยายเตยเสนอ หรือว่าแชร์ประสบการณ์ให้พี่น้องนะคะ ให้ได้เห็นให้ได้ฮู้นะพี่น้องเนาะก็อย่าลืมเนาะพี่น้องเนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ยายเตยนะคะเนาะสำหรับคลิปนี้ยายเตยก็ขอตัวลาไปก่อนนะพี่น้องเนาะเอามาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีนะคะบ๊ายบายพี่น้องนะคะ อย่าลืมเด้อพี่น้องกดติดตามให้แน่พี่น้องบ๊ายบายเบิ่งนี่พี่น้องไหลดีดีพี่น้อง นะคะ ก่อนจากเฮาสิไปสั่งยางกับแจกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเนาะ พอได้หายคิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะ